มั่นใจตั้งใจจะไม่รัก ด้วยฉันไม่รู้จัก ว่าความรักดีอย่างไร พอพบกันจิตใจ
จังหวะคิวบันรุมบ้าในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะ แต่เพื่อความสะดวกในการแนะนำการก้าวเท้า ผมจะแบ่งแต่ละจังหวะออกเป็นสี่ส่วน คือ หนึ่ง ห้า และ ห้า สอง ห้า และ ห้า สาม เป็นต้น ห้า คือหนึ่งส่วนสี่จังหวะ และคือหนึ่งส่วนสองจังหวะ ก่อนที่จะเริ่มก้าวแรก มีจังหวะที่ต้องนับคือ และ ห้า และคือการบิดสะโพกไปทางขวา พร้อมกับลากเท้าซ้ายเข้ามาชิด อ้า คือการเริ่มลากเท้า ไปก้าวต่อไป จะทำให้ดูต่อเนื่องนะครับ และ อ้า ขณะนี้ปลายเท้าซ้ายแตะพื้นส้นเท้าไม่แตะพื้น สิ่งที่ต้องทำจังหวะต่อไปคือ วางส้นเท้าแตะพื้น น้ำหนักลงตรงกลาง นับสอง จังหวะต่อไปยันด้วยเท้าขวาเพื่อให้น้ำหนักไปอยู่ที่เท้าซ้าย นับห้า ขณะนี้สะโพกยังบิดอยู่ จังหวะต่อไป นับและ บิดสะโพกไปทางซ้าย จังหวะต่อไปนับห้าเริ่มวางเท้าขวา ลง จะทำต่อเนื่องให้ดูนะครับ สอง ห้า และ ห้า ขณะนี้ ส้นเท้าขวายังไม่ติดพื้น สิ่งที่ต้องทำในจังหวะต่อไปคือ วางส้นเท้าขวาลง น้ำหนักลงตรงกลาง นับ สาม จังหวะต่อไปยันด้วยเท้าซ้ายเพื่อน้ำหนักไปอยู่ที่เท้าขวา นับห้า จังหวะต่อไปบิดสะโพกไปทางขวาพร้อมกับลากเท้าซ้ายเข้ามาชิด นับ และ จังหวะต่อไป เริ่ม ลากเท้าซ้าย ออกข้างๆเหลื่อมหลังเล็กน้อยนับห้า จะทำต่อเนื่องให้ดูนะครับ สามอ้าและ อ้า ก่อนเริ่มจังหวะต่อไปขณะนี้เท้าซ้ายไม่มีน้ำหนัก สิ่งที่จะต้องทำในจังหวะต่อไปคือ วางเท้าซ้ายลง น้ำหนักลงตรงกลาง จังหวะต่อไปนับอ้าไม่เคลื่อนไหว จังหวะต่อไปนับและ ให้ยันด้วยเท้าขวาเพื่อให้น้ำหนักเริ่มไปอยู่ที่เท้าซ้าย จังหวะต่อไปนับอ้าเริ่มบิดสะโพกไปทางขวา จะทำให้ดูต่อเนื่องนะครับ สี่อ้าและอ้า ก่อนเริ่มจังหวะต่อไปขณะนี้ น้ำหนักเริ่มมาอยู่ที่เท้าซ้าย สิ่งที่ต้องทำในจังหวะต่อไปคือบิดสะโพกไปทางขวา พร้อมกับทิ้งน้ำหนักไปอยู่ที่เท้าซ้าย นับหนึ่ง จังหวะต่อไปนับอ้า เริ่มลากเท้าขวาเข้ามา จังหวะต่อไปนับและบิดสะโพกไปทางซ้ายพร้อมกับลากเท้าขวาเข้ามาชิด จังหวะต่อไปนับอ้า เริ่มลากเท้าขวาออกไปข้างหลัง จะทำให้ดูต่อเนื่องนะครับ หนึ่งอ้าและ อ้า ก่อนที่เริ่มจังหวะต่อไปขณะนี้ ปลายเท้าขวาแตะพื้นส้นเท้ายังไม่แตะพื้น สิ่งต้องทำในจังหวะต่อไปคือ วางเท้าขวาลง นับ สอง จังหวะต่อไปนับอ้า โดยการยันด้วยเท้าซ้ายเพื่อน้ำหนักไปอยู่เท้าขวา จังหวะต่อไป บิดสะโพกไปทางขวานับและ จังหวะต่อไป เตรียมเทน้ำหนักไปที่เท้าซ้าย จะทำต่อเนื่องให้ดูนะครับ สองอ้า และอ้า ก่อนจะเริ่มจังหวะต่อไป ขณะนี้ปลายเท้าซ้ายแตะพื้นส้นเท้าไม่ติดพื้น สิ่งที่จะต้องทำในจังหวะต่อไปคือ ลดส้นเท้าลงน้ำหนักลงตรงกลาง นับสาม จังหวะต่อไปนับอ้า ยันด้วยเท้าขวาเพื่อให้น้ำหนักไปอยู่ที่เท้าซ้ายโดยที่ สะโพกยังบิดอยู่ จังหวะต่อไป บิดสะโพกไปทางซ้ายนับและ พร้อมกับลากเท้าขวาเข้ามาชิด จังหวะต่อไป นับอ้า ลากเท้าขวาออกข้างๆเดือนหน้าเล็กน้อย จะทำให้ดูต่อเนื่องนะครับ สามอ้า และ อ้า ก่อนเริ่มจังหวะต่อไป ขณะนี้เท้าขวา ปลายเท้าแตะพื้นไม่มีน้ำหนักส้นเท้าไม่แตะพื้น สิ่งที่จะต้องทำในจังหวะต่อไปคือ ลดส้นเท้าขวาลง น้ำหนักลงตรงกลาง นับสี่ จังหวะต่อไปนับอ้าไม่เคลื่อนไหว จังหวะต่อไปนับและ เริ่มยันด้วยเท้าซ้าย เพื่อเริ่มให้น้ำหนักไปอยู่ที่เท้าขวา จังหวะต่อไปนับอ้า เริ่มบิดสะโพกไปทางซ้าย จะทำให้ดูต่อเนื่องนะครับ สี่อ้าและ อ้า ก่อนจะเริ่มจังหวะต่อไป ขณะนี้ น้ำหนักยังอยู่ตรงกลาง สิ่งที่ต้องทำในจังหวะต่อไปคือบิดสะโพกไปทางซ้าย และน้ำหนักไปอยู่ที่เท้าขวา นับหนึ่ง ขณะนี้เท้าซ้ายไม่มีน้ำหนัก จังหวะต่อไปนับอ้า เริ่มลากเท้าซ้ายเข้ามา จังหวะต่อไปนับและ บิดสะโพกไปทางขวาพร้อมกับลากเท้าซ้ายเข้ามาชิด จังหวะต่อไปนับอ้า เริ่มลากเท้าซ้ายไปข้างหน้า จะทำให้ดูใหม่ครับ หนึ่งอ้า และ อ้า และเริ่มต้นใหม่